ข้ามไปเรื่องร้ายๆกันบ้างดีกว่าเราคุยกันแบบไอ้นี่มาเยอะแล้ว
โอเค
<laughs> คุยเรื่องดีๆมาเยอะ
สงครามระหว่างคาร์ราเกอร์กับเทนฮากนะสงคราม
เออ
อ่า
น้ำลายนะศาสตร์มาก่อนนะคาร์ราเกอร์เขาไปวิเคราะห์
เออ
ในรายการ
อ่า
แต่ว่าคาร์ราเกอร์ในรายการที่ในที่ออกไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะแบบอันนี้สกายปะใช่ปะ
ใช่
อันนี้ในสกายปะเออถ้าผมผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบดูผมชอบดูเขาตอนที่เขาอยู่กับแก๊งพวก
น่าจะใช่ เออน่าจะใช่ สกายสกายอืม เนวิลเหรอ
แก๊งแอปโดแก๊ง
อ๋อ ไออันนั้นแก๊งสกายอีกอันนึงอะ
อองลี แชมเปี้ยนลีกอะ
แชมเปี้ยนลีกแก๊งแชมเปี้ยนลีก
แล้วก็ไมก้าริชาร์ด
อ่าอ่าอ่าแกงนั้นสนุกอ่าอ่า
อันนั้นนะฮาอันนั้นนะฮาแต่ว่าที่เขาไปวิเคราะห์ว่าแบบไอ้เทนฮากเนี่ยเล่นเล่นแท็กติกแบบแท็กติกอะไรไม่รู้
อ่าก็คือ
press สูง
อ่า
อืม
แต่รับลึก
อ่า
อ่าเขาบอกว่ามันไม่มีใครทำแบบนี้คุณจะ
อืม
press คุณก็ต้อง press คุณจะรับลึกคุณก็ต้องรับลึกคุณก็ต้องเลือกสักอันนึง
อืม
อื
อืม
อ่าเขาว่าอย่างนั้น
ม
อ่า
คาร์ราเกอร์ว่าอย่างนั้นเทนฮาก
วิจารณ์มา
เทนฮากก็เลยบอกว่าคุณอาทิตย์วิจารณ์ผมด้วยอคติครับ
นี
อืมอื่ม
คุณทำไมไม่ดูภาพรวม
อืม
อืม
อ่าผม เดือนสองเดือนที่ผ่านมาผมก็เพิ่งจะมาแพ้นัดนี้แหละคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันแบบมีวันที่แย่นักบอลมันก็ต้องมีวันที่แย่แล้วคุณจะมาซูมหน้าผมคนเดียวทำไมนะ
อืม อืม
ไม่
คุณ
จะบอกอะไรให้รู้ป่ะ
เออ
อืม
พี่กุยนี่นะว่าพวกนี้นะเขาก็รู้กันอยู่แล้วทำคอนเทนต์
เออ
อืมอืมอืม
ถูกไหม
อ่า
คาราเกอร์อ่ะเขาก็รู้ก็ตอนคาร์ราเกอร์วิจารณ์โจต้าป่ะตอน
อ่าอ่า
อืม
ครับ
เขามาเมืองไทยอ่ะ
อืม
ใครนะพี่พี่ดุ๊กมั้งพี่ดุ๊กอ่ะพี่ดุ๊ก
อืม อืมพี่ดุ๊กสัมภาษณ์กับพี่
ไทยแลนด์อ่ะ
อ่า
มีพี่กบมีอะไรด้วยใช่ไหมอืมอืม
อ่านี่นะอยู่บนเวทีด้วยพี่ดุ๊กก็ถามไปแอบกระซิบถามถามจริงแล้วเรื่องโจต้านี่ว่าไงเขาก็ยิ้มยิ้มเขาก็เหมือนแบบที่พูดมันก็พูดไปเพื่อเป็น
อ่า
อืมเพื่อเป็นประเด็น
ประเด็นทำงานอยู่ในสื่อคุณซียังชอบโพสต์พาดหัวข่าวเรียกแขกเลย ก็เหมือนกันนั่นแหละ
เออบางที
เอ
เออ
มันบางทีมันเป็นสิ่งที่เขาตั้งใจ
อ
ใช่ไหม
ทำออกมาเขาก็รู้ว่าจะ
ใช่
เออ
โดนอะไรหรือว่ามีประเด็นอะไรให้มันคึกคักมีการพูดถึงอ่ะ
แต่ผมชอบนะ ดีกว่าเงียบ
เหรอ
ยิ่งตอนผมมาชอบบรรยากาศตอนมูรินโญ่อยู่
อ๋อ
อืม
ทั้งกับเชลซีผมผมชอบตอนมูรินโญ่อยู่กับเชลซีมากกว่าตอนอยู่กับแมนยูตอนอยู่กับแมนยูเขาไม่ค่อยไม่ค่อยซัดละ
อืม อืม
เออตอนอยู่กับเชลซียังขอโทษนะ
อืม
โอ้ใส่
คะ ปากแบบ
Special One อ่ะ
special one
อืม
อ่า
มากอะ
อืม
Special One อ่ะตอนนั้นอ่ะผมชอบ
ฟาดมาฟาดกลับไม่
ก็
ผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะ
โกงอะ
พอฟัดพอเหวี่ยงกับแต่ว่านั่นมันคือคล้ายๆกับ มัน
แต่
อย่างมูรินโญ่เนี่ยเหมือนกับเขาไม่ได้สร้างตัวเองขึ้นมาเป็นประเด็นแต่แต่ว่า
อ่า
อืม
เขาเจอคำถามจากนักข่าวหรือแล้วเขาตอบเนี่ย
อ่า
เขาตอบ
มันเลยเป็นประเด็นแต่ว่าอย่างคาร์ราเกอร์หรือว่าอย่างสมัยเนี้ย
แต่ อ่ากลายเป็นว่าพวกนักวิจารณ์เนี่ยจะมีประเด็นกับโค้ชมากกว่าลุยก่อน
ลุยก่อน ลุยก่อนลุยก่อนเปิดก่อนทั้งนั้นจริงๆพี่ไม่ค่อยชอบนะอย่างเงี้ย
และให้โค้ชตอบกลับมา อ่า
มันก็
หมายถึงแบบมันวิจารณ์มันไม่ให้ค่อยความเคารพกันอย่างเงี้ยเหรอ
เออมัน เออในในในความรู้สึกพี่พี่รู้สึกว่ามันบางทีก็ ก็เกินเออเกินมันก็เกินเลยไปหรือว่าถ้าเกิดว่าจะทำทำเป็นคอนเทนต์อย่างที่นินาบอกอะ
เกินเลยไป
ค่ะ
มันมัน มันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไป พูดอะไรให้มันเป็นประเด็นแล้วมันถกเถียงแล้วบางทีมันขยายวงกว้างจนกลายเป็นความขัดแย้งเงี้ยเราก็ไม่ค่อยชอบ
อืมใช่
อ่าแล้วผมผมเข้าไปอ่าน
อุ้ยคาร์ราเกอร์นี่คล็อปยังเคยฟาดเลยนะนี่ขนาดกันเองนะ
จุด
อืมหรือแกรี่นิเวลพูดหรืออะไรบางทีเราอ่านเออเออ
เออโดน
เข้าไปอ่านคอมเข้าไปอ่านคอมเมนต์
ซีนว่าไง อ่าเป็นไง
เวลาเขาวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาบอกนี่เป็นกองหลังที่ยิงประตูเยอะที่สุดในโลก
อืม ใช่ใช่ใช่
ยิงประตูตัวเอง
ก็เกมหนึ่งทำสองประตูมาแล้วอ่ะมีมาแล้วเกมเจอแมนยูไนเต็ดนี่แหละ
ชอบเข้าไปอ่าน
ยิงประตูตัวเองสองลูก
ชอบเข้าไปอ่านคอมเมนต์เพราะอะไรรู้ป่ะบางทีมันมีข้อมูลที่แบบเฮ้ย นึกได้ไงวะเนี่ยเออแล้วก็เราก็เลยเอามาแซวต่อได้
เออแต่ เออแต่ว่าเราเราต้องเข้าใจก่อนว่า
เออ
ไอ้อย่างจังหวะแบบเนี้ยเขาทำหน้าที่เขา
อืม
เออ
คือนักวิจารณ์ก็ต้องทำหน้าที่วิจารณ์ถูกไหมเ
ค่ะ
เออใช่
พราะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องหาประเด็นมาวิจารณ์
อ่า
แล้วเขาต้องสร้าง character ด้วยนะพี่ถูกไหม
อ่า
โอ้แล้ว character มันถูกด้วย
อันนี้ไง
คาร์ราเกอร์กับแกรี่เนวิลมัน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 
เนวิลอะ
แล้วก็อะไรวะอักบอลลาฮอ
เออเออนั่นไม่รู้มันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะอับลฮอ
เออ ผมว่านั้นมันตั้งใจอ่ะ
อ่ะ
ตั้งใจเหรอเออบางทีพี่ก็ว่าอาจจะคอนเทนต์เหมือนกันนะ
เออ
อืม
<laughs>
แต่ว่าอันนี้ถ้าทำความเข้าใจคาร์ราเกอร์เนี่ยเขาเขาเขาก็ต้องหาประเด็นมาวิจารณ์
อืม
มันอาจจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในเกมนั้นก็ได้ที่แมนยูเต็ดพลาด
อืม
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 ไอ้สองแดนดันสูงแต่ว่าหลังมันไม่ตามขึ้นไปเนี่ย
อืม
ใช่
มันก็เป็นประเด็นที่นักวิจารณ์เนี่ยจับมาว่าเอ้ยคุณพลาดซึ่งโค้ชคนเป็นโค้ชเทนฮากพี่เราก็เข้าใจเขาว่า
อืม
อืม
โหทั้งเก้าสิบนาทีมึงจับ
เออ
จังหวะที่กูพลาดแบบเนี้ยมาพูดเนี่ยนะ
อืมอืม
ใช่
คือก็เพราะนั้นมันเข้าใจทั้งสองฝ่ายก็ก็ก็เอาเป็นว่า
อืม
ถ้าถ้ากรณีแบบนี้นะ
อ่า
พี่อยู่ฝั่งเทนฮากโอเคพี่เข้าใจว่าคาร์ราเกอร์
อืม
วิจารณ์
วิจารณ์ตามหน้าที่แล้วบวกคอนเทนต์นิดหน่อย
แต่มันกลายเป็นว่าไปตัดสินเขาเลยว่าเนี่ยคุณ
อืม
อืม
คุณห่วยคุณไม่ได้เรื่อง
อืม
แต่ว่าในในเกมในจังหวะเกมในจังหวะอื่นๆเขาอาจจะไม่ได้พลาดก็ได้ไง
อืม
อันนี้เทนฮากก็น่าเห็นใจแหละช่วงนี้ขยับซ้ายขยับขวาโดนหมด
ก็โดนหมด
เออ
คือจริงๆนะ
ใช่
โดนหมด
บางบางทีผมก็งงเหมือนกันนะผมก็ผมอ่ะถ้าถ้าเราเชียร์บอลด้วยใจแบบ สบายๆนะ ชนะมาสี่ห้าแมตช์ไม่แพ้ใครเลยมกรา
แล้วก็ช่วงช่วงนั้นก็เงียบนะ
เออ
ว่าก็จะไม่มีใครพูดไม่มีใครชื่นชม
อืมอืม
พอมาแพ้ฟูลแลมปั๊บ
แบบขนาดนี้ โดนเลย
โดนซะ
โดนเลยเออ
ใช่ นะก็
แล้วแล้วโค้ชก็ปวดหัวด้วยนะเพราะว่านัดแพ้ฟูลแลมนี่คือ ก็มีมีโอกาสแล้วนะแต่ว่า
แต่
อืม
มันมันแบบมันเกิดขึ้นได้อะเกมพวกเนี้ย
อืม แต่ต้องบอกว่าแมนยูตอนนี้น่าเห็นใจเหมือนกันนะเพราะไปดูรายชื่อนักเตะบาดเจ็บโอ้โห
เพียบ
ไม่เบานะ
ใช่ใช่
มันนะไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ที่ปกติไม่เจ็บมันก็เล่นกันไม่ค่อยได้อยู่แล้วในฤดูกาลเนี้ยเกิด
ใช่
ยังเจ็บอีก
อะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ
อืมนะคะ
ครับผม
บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ